ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ โย่ฟื้นแล้วงั้นเหรอเอส หา ทำไมกระต่ายพูดได้งั้นเหรอนี่ความทรงจำของนาย งั้นเหรอ นั่นสินะ โทษทีโทษที <coughs> ตัวฉันมีชื่อว่าแจ็คคาร์ลอฟ ดูเขาสุดเท่ของฉันซะก่อนเซ่ ฉันไม่ใช่กระต่ายสักหน่อย อย่าให้ได้ยินอีกนะ นั่นสินะ ง่ายๆก็คือฉันคือผู้ดูแลของนายนั่นแหละ งั้นก็เดี๋ยวฉันจะเล่าหน้าที่ของนายให้ฟังนะ เอส นายก็คือผู้คุมของเรือนจำที่ชื่อว่า Milgram ไงล่ะ นายจะต้องคอยดูแลพวกนักโทษเอาไว้ เป็นไง ง่ายดีเนาะ แล้วก็ยังมีอาหารและเวลาพักงีบอีก สุดยอดไปเลยใช่ไหมเล่า ที่เรือนจำ Milgram นั้นจะมีนักโทษทั้งหมดด้วยกัน10 คน หากมองแบบผิวเผินแล้วล่ะก็คนพวกนี้ก็ดูไม่มีพิษสงอะไรเลย แต่อย่าโดนหลอกเชียวล่ะเพราะยังไงคนพวกนี้ก็คือ ฆาตกร ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าลงมือยังไงและเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรื่องที่พวกเขาคิดยังไงที่ต้องพาใครบางคนไป ต้องหาความจริงและแรงจูงใจในการลงมือและต้นตอสาเหตุของเจ้าพวกนั้น นายจะต้องเลือกว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยกันแน่ ใช่แล้ว ในฐานะผู้คุมตัวนายสามารถตัดสินว่าควรให้อภัยหรือไม่ให้ก็ได้ นายกำลังคิดว่าจะทำยังไงให้เจ้าพวกนั้นสารภาพออกมางั้นเหรอทรมานหรือข่มขู่ไม่ ที่นี่นะไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นเลยด้วยซ้ำที่ Milgram เราจะใช้ตัวเพลงและวิดีโอที่แยกออกมาจากความคิดของเจ้าพวกนั้น ที่เราต้องทำก็แค่ ดูและสนุกกับมันก็แค่นั้นเอง เป็นไง ระบบนี้ดีเนาะว่ามาแย่หน่อยนะที่ไอ้เจ้าระบบดีๆแบบนี้นะมันต้องใช้เวลาในแต่ละครั้งเลยทำให้ไม่สามารถทำในคราวเดียวได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทางเราก็ได้จัดลำดับเลขของเหล่านักโทษเอาไว้แล้วยังไงล่ะ เอาเป็นว่าเราจัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วใน Milgram นั้นเราจะใช้ระบบ T-Trial ในการตัดสินโดยที่การโหวตว่าจะให้อภัยหรือไม่อภัยนั้นจะได้แค่1ครั้งต่อวันเท่านั้น เราจะสามารถเริ่มโหวตได้ก็ต่อเมื่อฟังเพลงทั้งหมดจบแล้วโดยที่เราจะทำการโหวตทั้งหมด3รอบและนั่นก็คือระบบ T-Trial ไงล่ะ แล้วก็ซีซั่นที่กำลังจะเปิดโหวตก็คือซีซั่นที่1และเมื่อซีซั่น1จบลงไม่ว่านายจะเลือกโหวตให้อภัยหรือไม่ก็ตาม ก็จะส่งผลต่อการปฏิบัติและความเป็นอยู่ในซีซั่นต่อๆไป แต่ถ้าเป็นฉันเองฉันก็โหวตไม่ให้อภัยนั่นแหละไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย การโหวตว่าให้อภัยหรือไม่นั้นมันจะส่งผลต่อบทเพลงของเจ้าพวกนั้นที่จะเลือกทางในระหว่างซีซั่นที่2เพราะอย่างนั้นนายอาจจะเปลี่ยนใจหลังเห็นผลลัพธ์แหละนะ นายต้องคาดไม่ถึงแน่ๆคิดซะว่านี่เป็นจุดเด่นของงานแล้วกันนะ นายกำลังสงสัยว่าจะตัดสินคดีของเจ้าพวกนี้ด้วยการฟังเพลงแค่เพลงเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมก็จริงนะตามที่บอกไม่มีใครรู้ได้ในครั้งเดียวหรอกนายเองก็ไม่มีทางรู้เหมือนกันด้วยซ้ำจากปากนักโทษในครั้งแรก ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายเกิดลังเลก็ใช้สัญชาตญาณเลือกไปเลยว่าจะให้อภัยไหม หรือนายจะเลือกตามใจชอบก็ได้นะ เอาเถอะแต่ก็ระวังไว้นะเพราะยังไงก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน แล้วก็ จงจำไว้เสมอเลยนะว่า เพลงพวกนี้ถูกสร้างโดยตัวนักโทษเองมีคำใบ้ซ่อนอยู่ในเพลงหมดแล้วทั้งวิดีโอเนื้อเพลงและเสียงร้องทั้งหมดที่พูดมาล้วนมีคำใบ้ซ่อนอยู่ในนั้น แล้วนายจะได้รู้ ถึงธาตุแท้ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ก็ตามนั้นแหละนะ พวกเราจะอยู่ที่นี่ด้วยกันสักพักมาสนุกไปกับมันเถอะ หา ทำไมถึงมีที่แบบนี้อยู่งั้นเหรอแล้ว Milgram คืออะไรกันแน่แล้วฉันคือใครกันแล้วนักโทษพวกนี้เป็นใครงั้นเหรอแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากทีทรัลงั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนั้นหรอกนะ นายก็คือผู้คุมเจ้าพวกนั้นคือนักโทษก็แค่นั้น เข้าใจหรือเปล่า เจ้าพวกนักโทษตื่นกันแล้วล่ะ นายพร้อมหรือยังล่ะ Milgram ซีซั่นที่1เริ่มได้